สถาอันว่าพระศาสดาอาหริตวาครั้นทรงนำมาแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ ชาตกังทรงยังชาดกสมุทาเนนโตเมื่อให้ตั้งลงพร้อม วัตวาตรัสแล้วว่า ราชา อันว่าพระราชาตถาในการนั้นโมคคัลลาโนเป็นโมคคัลลานะอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้ นารโทอันว่าดาบทชื่อว่านารทะตถาในการนั้นสารีปุตโตเป็นสารีบุตรอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้ กัปปกันเตวาสิโก อันว่าอันเตวาสิกชื่อว่ากัปปกะตถาในการนั้นอานันโทเป็นอานนท์อโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้ เกสวะตาปโสอันว่าดาบทชื่อว่าเกสวะตถาในการนั้นอหังเอวะเป็นเรานั่นเทียวอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ อาหาตรัสแล้วว่า มหาราชาดูก่อนมหาบพิตรปัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายปุเพในการก่อนปตวาถึงแล้วเวทนังตัวนี้พิมพ์ผิดนะครับที่จริง ต้องเป็นคำว่าเวทนังนะครับ ซึ่งเวทนามรณันติกังมีความตายเป็นที่สุดอคมังสุได้ไปแล้ววิสาสิกาทานังสู่ที่มีความคุ้นเคยเอวังอย่างนี้ สาวการว่าสาวกทั้งหลายมะมะของเรา นะ ละพันติมันเย เห็นจะไม่ได้ วสาสังซึ่งความคุ้นเคยสติเกในสำนักตุมหากัง ของพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้ ราชานว่าพระราชาจินเตตวาทรงพระดำริแล้วว่า มยากาตุงอันว่าอันเรากระทำวิสาสังซึ่งความคุ้นเคยสัตทิงกาภิกขุสังเคนะด้วยหมู่แห่งภิกษุ วัตติย่อมควร อาหังอันว่าเรากริสามิจักกระทำกระทังนุโขอย่างไรนอแลอิติดังนี้ จินเตตวาทรงพระดำริแล้วว่า มยากาตุงอันว่าอันเรากระทำยาติทิตรังซึ่งธิดาแห่งพระญาติสัมมาสัมพุทธัสสะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคเหในเรือนวัตติย่อมควร เอวังภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ทหราจาอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายด้วยสามเณราจาอันว่าสามเณรทั้งหลายด้วย วิสัทธา ผู้คุ้นเคยกันแล้ว อาคมิสันติจักมาสันติกังสู่สำนักมะมะของเรานิพัทธังเนืองนิดจินตเนนะด้วยความคิดว่า ราชาอันว่าพระราชายาติเป็นพระญาติสัมมาสัมพุทธัสสะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อิติดังนี้ เปเสสีทรงส่งไปแล้วศาสนางซึ่งข่าวสารสันติกังสู่สำนักสักยานังของเจ้าสักยะทั้งหลายยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่า สักยาอันว่าเจ้าสักยะทั้งหลายเทนตูขอจงพระราชทานทีตรังซึ่งธิดาเอกังองค์หนึ่งเมแก่หม่อมฉันอิติดังนี้เป็นเหตุ วัตวาตรัสแล้วว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปุชิตวาถามแล้วว่า ทีตาอันว่าพระธิดากัตตรสกัสสะของเจ้าสักยะองค์ไหนอิติดังนี้อาคชยาถาพึงมาอิติดังนี้ ทูเตทรงยังทูตทั้งหลายอาณาเปสีให้รู้ทั่วแล้วทูตาอันว่าทูตทั้งหลายคันตวาไปแล้วยาจริงสู่ทูลขอแล้วทาริกังซึ่งเจ้าหญิง สากิเยกะเจ้าสักยะทั้งหลาย เตสากิยาอันว่าเจ้าสักยะทั้งหลายเหล่านั้นสันนิปติตวาประชุมกันแล้ว จินตยิงสู่ทรงพระดำริกันแล้วว่า ราชาอันว่าพระราชาปะขันตริโยเป็นพระราชามีในฝักฝ่ายอื่นโหติย่อมเป็นสเจท่าว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายนัทสามารถจักไม่ถวายไส โสราชาอันว่าพระราชานั้นโน ยังเราทั้งหลายวินาเสสติจักให้ฉิบหายปณะก็โสราชาอันว่าพระราชานั้นสัทธิโสเป็นผู้เช่นกับอัมเหหิด้วยเราทั้งหลาย กุเลนะโดยตระกูล โหติย่อมเป็นนะโขหาไม่ได้แล กิ่งนุโขกัมมังอันว่ากรรมอะไรเนาะแลอัมเหหิอันเราทั้งหลายกาตพังพึงกระทำอิติดังนี้ มหานาโมอันว่าเจ้าสักยะพระนามว่ามหานามะ วัตวาตรัสแล้วว่า ทีตาอันว่าธิดาวาสภคติยานามะชื่อว่าวาสภคติยา ชาตาผู้เกิดแล้วกุชิสมิงในท้องทาสียาของนางทาสีมะมะของเรา รูปาโสภคปัตตา ผู้ถึงแล้วซึ่งส่วนแห่งความงามแห่งรูปอาทิมีอยู่ มะยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักถวายตังทีตรัง ซึ่งธิดานั้นอิติดังนี้ อาหาตรัสแล้วทูเตกะทูตทั้งหลายว่า สาธุอันว่าดีละมะยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักถวายทาริกังซึ่งเจ้าหญิงรัญโยแก่พระราชาอิติดังนี้ ทูตาอันว่าทูตทั้งหลายปุจฉิงสุ ตรงนี้เป็นคำว่าปุจฉิงสุนะครับคำว่าอาเกินเข้ามานะครับ ทูลถามแล้วว่า ทีตาอันว่าพระธิดากัสสะสกัสสะของเจ้าสักยะองค์ไหนอิติดังนี้ เตสักขิยาอันว่าเจ้าสักยะทั้งหลายอาหังสุตรัสแล้วว่า ทีตาอันว่าพระธิดา มหานามกัส มหานามสกัสสะของเจ้าสักยะพระนามว่ามหานามะปุตตสะผู้เป็นโอรสจุลปิตุของพระเจ้าอาสัมมาสัมพุทธัสสะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วาสภคติยานามะเป็นผู้มีพระนามว่าวาสภคติยาโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เตทูตานว่าทูตทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วอาโรจะยิงสู่กราบทูลแล้วรัญโยแก่พระราชา ราชาอันว่าพระราชาวัตวาตรัสแล้วว่าขึ้นวัตวามาลังอิติตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ยะทิภิว่า เอวังภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันติมีอยู่สาธุอันว่าดีละตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย อาเนธาจงนำมาสีคางพรัน จะก็คติยานามะชื่ออันว่ากษัตริย์ทั้งหลาย พหุมายาเป็นผู้มีมายามากหุตวาเป็น ปิเนยยุง พึงส่งไป ทาสีทีตรังปี แม้ซึ่งธิดาของนางทาสี ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย อาเนยยาถาพึงนำมาทีตรังซึ่งธิดา พุนชันติงผู้เสวยอยู่ เอกาภาชเนในภาชนะเดียวกันสัทธิงกับปิตราด้วยพระบิดา อิติดังนี้เปเสสีทรงส่งไปแล้ว เตทูตาอันว่าทูตทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วอาหังสู่กราบทูลแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพตรงนี้เป็นคำว่าเทวะนะครับพิมพ์ผิดไป ราชาอันว่าพระราชาอิชติย่อมทรงปรารถนา ทีตรังซึ่งพระธิดา พุนชันติงผู้เสวยอยู่เอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันสัตถิงกับตุมเหหิด้วยพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้ มหานาโมอันว่าเจ้าสักยะพระนามว่ามหานามะวัตวาตรัสแล้วว่าขึ้นวัตวามาตัวหนึ่งนะครับ ตาตาแน่พ่อทั้งหลายสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ ปุคลังทรงยังบุคคลอลังการาเปตวาให้กระทำให้พอแล้วตังทีตรังซึ่งธิดานั้น ปุคลังทรงยังบุคคลปะโคสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วตังทีตรังซึ่งธิดานั้น พุนชนกาเลในการเป็นที่เสวยอัตโนแห่งพระองค์ทัสเสตวาทรงแสดงแล้วพุญชนาการังซึ่งอาการคือการเสวยเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันสัตถิงกับ ตายะทีตราด้วยธิดานั้น นิยาเทสีทรงมอบให้แล้วทูตานังแก่ทูตทั้งหลาย เตทูตาอันว่าทูตทั้งหลายเหล่านั้นอาทายะพาเอาตังทิตรังซึ่งพระธิดานั้น คันตวาไปแล้วสาวัตถิงสู่เมืองชื่อว่าสาวัตถีอาโรเจสุงกราบทูลแล้วปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วต่างนั้นรัญโยแก่พระราชา ราชาอันว่าพระราชา ตุธามานโส ผู้มีพระทัยยินดีแล้ว กัตวาทรงกระทำแล้วตังทิตรังซึ่งพระธิดานั้นเชตกังให้เป็นผู้เจริญที่สุดอิทิสตานังแห่งร้อยแห่งหญิงทั้งหลายปัญจนังห้า อภิสินจี ทรงอภิเษกแล้ว อัคคมเหสิทธาเน ในตำแหน่งแห่งอัครมเหสี สาวาสภคติยาอันว่าพระนางวาสภคติยานั้น วิชายิประสูติแล้วปุตตังซึ่งพระโอรสสุวรรณวันนางผู้มีวรรณะเพียงดังวรรณะแห่งทองนาจิรัสสะเอวะต่อการไม่นานนั่นเทียว อาถาครั้งนั้นนามคานาทิวเส ในวันเป็นที่ถือเอาซึ่งพระนามอัสสะปุตตสะของพระโอรสนั้น ราชาอันว่าพระราชาเปเสสีทรงส่งไปแล้วศาสนังซึ่งข่าวสารสันติกังสู่สำนักอายิกายะ ของพระอายิกายาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่า วาสภคติยาอันว่าพระนางวาสภคติยาสักยราชธีตาผู้เป็นพระธิดาของเจ้าสักยะวิชาตาประสูติแล้วปุตตังซึ่งพระโอรส สากิยาอันว่าเจ้าสักยะทั้งหลายกรุณตุขอจงทรงกระทำนามังซึ่งพระนามอาสาปุตตสาของพระโอรสนั้นกิงอย่างไรอิติดังนี้เป็นเหตุ ปณะส่วนว่าอมโจอันว่าอมาตตังศาสนังคเหตวาคโต ผู้รับแล้วซึ่งข่าวสารนั้นไปแล้วรวบแปลนะครับคำว่าผู้ออกมาจากคำว่าคโตเป็นวิเศษณะของอมโจนะครับ พระธิรธาตุโก เป็นผู้มีธาตุแห่งคนหนวก โถกลางหน่อยหนึ่งโหติย่อมเป็นโสอมโจอันว่าอมาตนั้นคันตวาไปแล้วอาโรเจสีกราบทูลแล้วอายิกายะแก่พระอายิการัญโยของพระราชา สาอายิกาอันว่าพระอายิกานั้นสุตวาฟังแล้วประวัติงซึ่งความเป็นไปทั่วต่างนั้น อาหาตรัสแล้วว่า วาสภคติยาอันว่าพระนางวาสภคติยา อวิชายิตวาปีแม้ไม่ประสูติแล้วปุตตังซึ่งพระโอรส อภิภวิ ทรงครอบงำแล้วทนางซึ่งทรัพย์สัพพังทั้งปวงปณะก็อิธานิในการนี้สาวาสภคติยาอันว่าพระนางวาสภคติยา วัลภาเป็นผู้คุ้นเคยอติวิยะเกินเปรียบรัญโยของพระราชาภวิสติจักเป็นอิติดังนี้ พระธิรามโจอันว่าอมาตย์ผู้หนวก สุตวาฟังแล้ววจนังซึ่งคำว่าวลภา วลภาอิติดังนี้ ทุสุตังฟังแล้วชั่ว สลักเขตวากำหนดแล้วว่า วิทูทโพ วิทูทพะอิติดังนี้อุปคันตวาเข้าไปเฝ้าแล้วราชานังซึ่งพระราชาอาหากราบทูลแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายกโรธาขอจงทรงกระทำวจนังซึ่งคำว่าวิทูทโพ วิทูทพะอิติดังนี้นามังให้เป็นพระนามกุมารสะของพระกุมารเถิดอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาจินเตตวาทรงพระดำริแล้วว่า อิทังวจนังอันว่าคำนี้นามังเป็นชื่อกุลสันตกังอันเป็นของมีอยู่แห่งตระกูลโนของเราทั้งหลายโปราณกังอันมีในก่อนภวิสติจักเป็นอิติดังนี้ อากาสีได้ทรงกระทำแล้ววจนังซึ่งคำว่าวิทูทโพวิทูทพะอิติดังนี้นามังให้เป็นพระนาม อาทาครั้งนั้นราชาอันว่าพระราชาอาทาสีได้พระราชทานแล้วเสนาปฏิฐานังซึ่งตำแหน่งแห่งเสนาบดี อาสา กุมารัสสะทหระกาเลเอวะ ในการแห่งพระกุมารนั้นทรงพระเยาว์นั่นเทียว จินตเนนะด้วยทรงพระดำริว่า อาหังอันว่าเรากโรมิจะกระทำอิมังกุมารังซึ่งกุมารนี้ ปิยังให้เป็นผู้เป็นที่รักสัตถุของพระศาสดาอิติดังนี้ โสกุมารโรอันว่าพระกุมารนั้น วัฏันโต ทรงเติบโตอยู่กุมารปริหาเรนะด้วยวัตถุเป็นเครื่องบริหารแห่งกุมาร ทิสวาทรงเห็นแล้ววัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลาย หาทิรูปกาอัสสรูปกาทีนี้มีรูปแห่งช้างและรูปแห่งม้าเป็นต้น อาหริยมานานี้อันบุคคลนำมาอยู่ มาตามหากุลโตจากตระกูลแห่งยายกุมารานังเพื่อกุมารทั้งหลายอันเยสังเหล่าอื่น อัตโนสตาวสิกากาเล ในการแห่งพระองค์มีการฝนเจ็ด ปุชีตรัสถามแล้วมาตรังซึ่งพระมารดาว่า อัมมะข้าแต่เสด็จแม่ปนากาโรอันว่าเครื่องบรรณาการปุคเลนะอันบุคคล อาหริยติ นำมาอยู่ มาตามหากุลโตจากตระกูลแห่งยายกุมารานังเพื่อกุมารทั้งหลายอันเยสังเหล่าอื่น โกจิอันว่าใครใครนะเปเสติย่อมไม่ส่งไปวัตถุซึ่งวัตถุกินจิอะไรอะไร ไม่หังแก่หม่อมฉัน ตวังอันว่าพระองค์นิมมาตาปิติกาเป็นผู้ไม่มีมารดาและบิดาอสิย่อมเป็นกิ่งหรือ อิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นสาวาสภคติยา อันว่าพระนางวาสภคติยานั้น วันเจสีทรงลวงแล้วตังกุมารังซึ่งพระกุมารนั้นว่า ตาตาแน่พ่อสักยราชาโนอันว่าเจ้าสักยะทั้งหลาย มาตามหาเป็นยายตวะของเจ้าหนติย่อมเป็น ปณะแต่ว่าเตสักยราชาโน อันว่าเจ้าสักยะทั้งหลายเหล่านั้นวสันติย่อมอยู่ทุเรในที่ไกล เตนะกรเนนะเพราะเหตุนั้นเตสักยราชาโนอันว่าเจ้าสักยะทั้งหลายเหล่านั้นนะเปเสนติย่อมไม่ส่งไปวัตถุซึ่งวัตถุกินจิอะไรอะไรเตแก่เจ้า อิติดังนี้ กุมารโรอันว่าพระกุมารวัตวาทูลแล้วว่าอัมมะข้าแต่เสด็จแม่อาหังอันว่าหม่อมฉันปสิตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเห็น มาตามหากุลังซึ่งตระกูลแห่งยาย อัมหิย่อมเป็น อิติดังนี้ โสรสาวัสสิกกาเลในการแห่งพระองค์มีการฝน16ปุณะอีก มาตราวาริยมาโนปีแม้ผู้อันพระมารดาทรงห้ามอยู่ว่า ตาตะแน่พ่ออลังอันว่าอย่าเลย ตะวางอันว่าเจ้าคันตวาไปแล้วตถาฐาเนในที่นั้นกริสสีจักกระทำ กิ่งอย่างไรอิติดังนี้ ยาจีทูลวิงวอนแล้วปุณปุนางบ่อยๆ อาทาครั้งนั้นมาตาอันว่าพระมารดาอาสากุมารสาของพระกุมารนั้น สัมปติชีรับพร้อมแล้วว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นตะวังอันว่าเจ้าข้าฉาจงไปเถิดอิติดังนี้ โสกุมารโรอันว่าพระกุมารนั้นอาโรเจตวา กราบทูลแล้วปิตุแก่พระบิดา นิคมิเสด็จออกไปแล้วปริวาเรนะด้วยบริวารมหันเตนะหมู่ใหญ่ วาสภคติยาอันว่าพระนางวาสภคติยา เปเสสีทรงส่งไปแล้วปันนังซึ่งหนังสือปุเรตรังเอวะก่อนกว่านั่นเทียวยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่า อาหังอันว่าหม่อมฉันวสามิย่อมอยู่อิทธาเนในที่นี้สุขังสบายพิมพ์ตัวคำว่าสุขังไปตัวหนึ่งนะครับ ยาตกาอันว่าพระญาติทั้งหลาย มา ทัศยิงสู่ อย่าทรงแสดงแล้วอันตรังซึ่งโทษสามิโนของพระสวามีกินจิอะไรอะไร อัสสะกุมารสะแก่พระกุมารนั้น อิติดังนี้เป็นเหตุ สากิยาอันว่าเจ้าสักยะทั้งหลายยตวาทรงทราบแล้วอาคมนังซึ่งการมา วิทูทพัสสะ แห่งพระกุมารพระนามว่าวิทูทพะ มันเตตวาทรงปรึกษากันแล้วว่า อัมเหหิอันเราทั้งหลายณสักกาไม่อาจวันที่ตุงเพื่ออันไหว้ อิติดังนี้ ปหินิตวาทรงส่งไปแล้วกุมาเรซึ่งพระกุมารทั้งหลายทหาระทหาเร ผู้ทรงพระเยาว์และทรงพระเยาว์ตาสาวิทูทพัสสะกว่าพระกุมารพระนามว่าวิทูทพะนั้นชนะปะทัง สู่ชนบท ตัสมิงวิทูทเพ ครั้นเมื่อพระกุมารพระนามว่าวิทูทพะนั้นสัมปเตเสด็จถึงพร้อมแล้วกบิลปุรังซึ่งเมืองกบิลพัส สนิปติงสู่ทรงประชุมกันแล้วสันถาคาเรในท้องพระโรง กุมารโรอันว่าพระกุมารคันตวาเสด็จไปแล้วอัฏฐาสีได้ประทับยืนแล้วตัถะสันถาคาเร ในท้องพระโรงนั้น อาถาครั้งนั้นสากิยานว่าเจ้าสักยะทั้งหลาย วัทิงสูตรัสแล้วนางกุมารังกับพระกุมารนั้นว่า ตาตาแน่พ่ออายังสากิโยอันว่าเจ้าสักยะนี้ มาตามโหเป็นพระเจ้าตา เตของเจ้าโหติย่อมเป็น อายังสากิโยอันว่าเจ้าสักยะนี้ มาตุโลเป็นพระเจ้าลุงโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ โสกุมารโรอันว่าพระกุมารนั้น วันทมาโนวิจริตวา เสด็จเที่ยวถวายบังคมอยู่แล้ว สากิเยซึ่งเจ้าสักยะทั้งหลายสัพเพทั้งปวง อริสวาไม่ทรงเห็นแล้ว เอกังปีสากิยังซึ่งเจ้าสักยะแม้พระองค์เดียว วันทันตัง ผู้ทรงไหว้อยู่อัตตานังซึ่งพระองค์ ปุชีทูลถามแล้วว่า สากิยาอันว่าเจ้าสักยะทั้งหลาย วันทันตาผู้ไหว้อยู่มังซึ่งหม่อมฉันนัตถิย่อมไม่มี กิงนุโขหรือหนอแล อิติดังนี้ สากิยาอันว่าเจ้าสักยะทั้งหลาย วัตวาตรัสแล้วว่า ตาตาแน่พ่อกนิฏฐกุมาราอันว่ากุมารผู้น้อยที่สุดทั้งหลาย เตของเจ้าคตาไปแล้ว ชนะปะทังสู่ชนบท อิติดังนี้ กริงสู่ทรงกระทำแล้วสักการังซึ่งสักการะมหันตังอันใหญ่ตัสสะกุมารสะแก่พระกุมารนั้น โสกุมารโรอันว่าพระกุมารนั้นวสิตวาประทับอยู่แล้ว กติปาหังสิ้นวันเล็กน้อย นิคมิเสด็จออกไปแล้วนคราจากพระนคร ปริวาเรนะด้วยบริวารมหันเตนะหมู่ใหญ่